หลังจากฤดูฝนได้สิ้นสุดลงและต้องเตรียมพร้อมกับช่วงหน้าแล้งในปีถัดไป พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช สั่งการให้กรมชลประทาน เตรียมเร่งสูบน้ำจากในทุ่งรับน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ที่รองรับน้ำหลากตลอดช่วงฤดูฝน และบริหารจัดการน้ำที่ท่วมขังตามทุ่ง ปรับเปลี่ยนมาใช้เพาะปลูกพืชหน้าแล้ง และนาปรังให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะในลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่กำหนดปลูกนาปรังประมาณ สี่ถึงห้า ล้านไร่ในปีหน้า ถือเป็นแผนดึงน้ำต้นทุนเพิ่มจากน้ำที่ท่วมขังอยู่ มาปรับใช้และส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้จากการปลูกพืชหน้าแล้ง เช่นเดียวกับพื้นที่บ้านหินขาวหมู่ สิบห้า ตำบลสาวัตถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น บริเวณแอ่งนครราชสีมา อุบลราชธานี แอ่งอุดรธานี สกลนคร และแอ่งเลย ได้ขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล ที่มีขนาดลึกถึง หนึ่งพันสิบสี่ เมตร ถือว่าเป็นบ่อน้ำบาดาลที่มีความลึกมากที่สุดในประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ตั้งเป้าจะให้บ่อน้ำบาดาลแห่งนี้ เป็นแหล่งน้ำบาดาลคุณภาพดีและมีศักยภาพสูง ให้ชาวบ้านมีแหล่งน้ำกินน้ำใช้ขนาดใหญ่ ล่าสุดดำเนินการไปเกือบครึ่งแล้ว
ตอนนี้เรารอจะใช้เวลาอีกประมาณสัก สองเดือนนะครับ เพื่อ สองสามเดือนเนี่ยเพื่อเราจะสร้างบ่อ เมื่อเราสร้างบ่อเสร็จเนี่ยเราจะสูบทดสอบ นะครับ อย่างน้อย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือ สาม วัน สาม คืน เพื่อให้ทราบว่าปริมาณน้ำนะครับ และคุณภาพเนี่ย เป็นอย่างไร แต่ตอนนี้คาดว่าน้ำเนี่ยไม่น้อยกว่า ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง เมื่อเราได้ปริมาณน้ำและคุณภาพเนี่ยเราก็จะสูบ แล้วก็สร้างระบบ กระจายน้ำไปให้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงในรัศมี ห้ากิโลสิบกิโลเนี่ยได้ใช้ประโยชน์นะครับ
ด้านผู้นำชุมชนเห็นว่าโครงการนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งซ้ำซากในระยะยาวได้ และชาวบ้านจะมีน้ำกินน้ำใช้ที่มีคุณภาพดีขึ้นกว่าเดิม เพราะที่ผ่านมาต้องเจอทั้งปัญหาน้ำกร่อย และน้ำที่ปนเปื้อนสารเคมีทางการเกษตร
เรือน จากการที่ทางกรมทรัพยากร น้ำบาดาลนะครับได้มาดำเนินการในเรื่องการเจาะน้ำ บาดาลในครั้งนี้นั้นนะครับ ทราบว่านะครับ น้ำใต้ดินตรงระยะห้าร้อยหกสิบเมตร นะครับก็จะมีน้ำจืดที่จะใช้ในการอุปโภคบริโภค นะซึ่งในการต่อเนื่องไปนะครับในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคนะครับในระยะสิบกิโลในระยะสิบกิโลเมตรจากแหล่งน้ำตรงนี้นะครับประชากรประมาณ หนึ่งหมื่น คนประมาณ เกือบ หนึ่งพัน ครัวเรือนก็จะได้รับผลประโยชน์นะครับจากน้ำบาดาลบ่อนี้นะครับเพื่อจะนำไปใช้ในเรื่องการอุปโภคบริโภค ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นกับพี่น้องชาวตำบลสาวัตถี โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ต้องใช้น้ำนะครับในการที่จะ ไป ดำเนินการในเรื่องของการพัฒนา ผลผลิตของตนเองนะครับผม
นอกจากนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะทำโครงการขุดเจาะน้ำบาดาลที่จังหวัดขอนแก่นแล้วยังเตรียมขยายผลไปยังพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษและพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือจังหวัดนครราชสีมาอุดรธานีหนองคายมุกดาหารนครพนมบุรีรัมย์สุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคภาคการเกษตรภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการโดยเฉพาะสิ่งสำคัญคือการรองรับความต้องการใช้น้ำของภาคครัวเรือนเศรษฐกิจสังคมเกษตรกรรมและภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในอนาคตด้วย